มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เทคนิคดีๆเหล่านี้อย่าลืมนำเก็บไปใช้นะครับ มารับชมกันต่อครับ
อันนี้เป็นเรื่องของริ้วรอยใต้ตาค่ะนอกจากปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยมันยังปัญหาของเรื่องของความบวมหรือว่าความคล้ำใต้ดวงตาอีกนะคะซึ่งตัวที่ช่วยได้เนี่ยจะเป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองเป็นเปปไทด์นะคะทีนี้มันก็จะมีอยู่ในตัว
อ่ะ ใช่ครับ ครับ ครับ
Puralia Wrinkle Eye Cream อ่าแล้วก็จะมีอยู่ในตัวของ
อ่า ครับ
Gammarus Bute Eye Cream ด้วย
ครับ
ค่ะสองตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อรอยบวมรอยคล้ำใต้ดวงตาได้ค่ะ
คือถ้าท่านเป็นคนตาบวมง่าย สองตัวนี้จะช่วยได้นะ
อืม
ถ้าตาบวมง่ายนะครับ
ใช่
ก็ลอง ลองไปดู แล้วก็ใช้คู่กับตัว
อืม
อ่า จำได้หรือยังครับ Face Contour Applicator นี่นะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์เสริม ที่จะช่วยให้การนวดบริเวณรอยที่มีชั้นไขมันที่กระจุกตัวอยู่ มีการกระจายตัว จากไขมันที่กระจุกอยู่เป็นก้อน ก็ถูกเกลี่ยและก็คลึง ก็จะทำให้ที่เป็นก้อนเนี่ยมันกระจาย กระจายตัวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นชั้นไขมันที่อยู่เนี่ย
ค่ะ
หากการนวดด้วยมือ มือเนี่ยมันจะถูกลาก เมื่อมือถูกลากปั๊บผิวเนี่ยมันก็จะเหี่ยวได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัว
อืม
ตัว stainless steel ที่มีคุณภาพดีและมีรูปทรงที่มันโค้งโค้งมนเนี่ย การคลึงเบาๆบริเวณใต้ตาและวนเนี่ย ก็จะช่วยให้ช่วยนวดถนอม แล้วก็ช่วยให้ชั้นที่เป็นก้อนไขมันเนี่ยมันถูกเกลี่ยด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เบาๆนะครับ เบาๆ ฟืดฟืดนี่อาจจะตาตาดำทะลักออกมาได้นะครับ <laughs> นั่นก็ต้องบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สบาย เพราะเราจับแล้วเราจะกะถูก ใช้น้ำหนักในการนวดก็เย็นๆด้วยนะครับ
ใช่ ต้องบอกว่ามือมันจะมีในเรื่องของแรงเสียดทานนะคะที่มันไปกระชากผิวเหมือนแบบ
ครับ
ทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ก็จะทำให้บริเวณนั้นดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการใช้ Face Contour บริเวณใต้แนวขากรรไกรนะครับบริเวณใต้แนวขากรรไกรต้องบอกว่าเชฟของของขากรรไกรของคนเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกอายุด้วยเหมือนกันต้องบอกว่าถ้าเราไปเอารูปของเราในสมัยก่อนมาดู
อืม ค่ะ อืม ใช่
เราจะเป็นคนที่คางคมมาก คมฟึดฟึดคมอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอารูปปัจจุบันมาดูเราก็จะพบว่ามนมากนะครับ <laughs> นะต้องมาสมัยตอนเราเป็นเป็นอายุน้อยๆเราบอกคมนะ
อืม
ฟึดฟึดเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่มีเลย แต่พอเราอายุมากขึ้นสาเหตุตามหลักโงเ่เฮงคือเรามีอันจะกินถูกไหมครับพอเรามีอันจะกินปั๊บตรงนี้มันจะมาหน่อยนึงนั้นการเกลี่ยก็จะช่วยพยุงเอาไว้ไม่ให้ไขมันเนี่ยเกิดการกระจุกตัว
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเชฟบริเวณขากรรไกรของเราเนี่ยจะมีอยู่เหมือนกันฮะแต่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้อยหรือไม่ได้ย้อยลงมามากมายนักแต่ก็ต้องขยันทำทุกวันนะทำทุกวันว่างๆไม่มีอะไรก็นอนดูทีวีก็หมุนไปเรื่อยนะครับก็จะช่วยได้จริงๆนะครับช่วยได้จริงๆอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องที่เราพูดคุยกันแต่ทีนี้อาจารย์นุกก็มีเรื่องที่อยากจะมานำเสนอด้วยครับ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะในเรื่องของเออจำได้ไหมคะว่าเรามีการทดลองประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวไป ใครพอจะทราบบ้างเอ่ย
มี มีบางท่านที่ไปร่วมทำการทดลองด้วย
อ่ามีบางท่านไปอ่าถูกต้องนะคะค่ะปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยเรามีผลการทดลองออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาโพยแบบ <laughs> มีโพยมา
ครับ เราต้อง ต้องเรียนว่าเรามีการเชิญชวนอาสาสมัครนะครับ ให้ทำการวิจัยผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเพื่อผิวขาวนะครับ
ค่ะ ใช่
ถามว่า ถามว่างานวิจัยนี้เรามีเพื่ออะไร เรามีเพื่อที่จะ approve หรือพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม whitening ของเราเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ ถ้าพูดกันโดยปราศจากซึ่งเหตุผลและหลักฐานเนี่ย เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่ามันดีจริงเหรอ มันขาวขึ้นจริงเหรอ มันได้ผลจริงเหรอพูดกันไปความรู้สึกกันไปคิดกันไปเองหรือเปล่า เราก็เลยมองว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราสามารถมีการออกแบบการทำงานวิจัย โดยใช้เครื่องมือและใช้ข้อมูลในการออกแบบการวิจัยที่ถูกต้องตามหลักทางวิทยาศาสตร์ เอามาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้จากผู้ใช้หนึ่งคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งในการทดลอง แต่เป็นการทดลองด้วยผู้บริโภคที่มีประสบการณ์การใช้จริงนะครับ เพื่อการทดลองนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ยืนยันเวลาต่อไปในอนาคตอันใกล้ ถ้าเราได้มีโอกาสเปิดเผยผลงานวิจัยชิ้นนี้ ท่านจะได้พูดให้กับคนอื่นๆฟังได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้มีความพึงพอใจ กี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้เห็นผล กี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้เห็นผลและดีขึ้นภายในกี่วัน นี่คือตัวอย่างที่จะเป็นประโยชน์ที่ทุกๆท่านจะสามารถเอาไปประกอบการนำเสนอได้แบบเป็นหลักเป็นฐานที่มากกว่าการพูดด้วยปากแต่เพียงอย่างเดียว เราก็เลยมีการทำงานวิจัยขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะก็เล่าเล่าเรื่องงานวิจัยให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะคืออาสาสมัครที่เข้ามาทำการทดลองเนี่ยต้องใช้ผลิตภัณฑ์เป็นเวลาหกสัปดาห์นะคะแล้วในช่วงหกสัปดาห์นั้นเนี่ยก็คือเราจะมีการให้ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยปกตินะคะแต่ว่าห้ามออกไปเจอแสงแดดมากๆเพราะว่าถ้าเจอแสงแดดมากๆเนี่ยยังไงก็ไม่ช่วยก็จะทำให้ผลการทดลองเนี่ยคลาดเคลื่อนไปเพราะฉะนั้นให้ใช้ชีวิตประจำวันปกติเคยเดินไปรับประทานอาหารกลางวันตากแดดยังไงก็คือเดินปกติได้เลยนะคะซึ่งอาสาสมัครที่เข้าร่วมการทดลองเนี่ยในหกสัปดาห์เนี่ยต้องเข้ามาที่คลินิก
ครับ ครับ
Giffarine ทุกสัปดาห์เพื่อตรวจวัดสีผิวค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าต้องขอขอบคุณอาสาสมัครที่เข้าร่วมการทดลองมาณที่นี้ด้วยนะคะที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือเครื่องมือที่เราใช้วัดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า
ครับ
เออหลายสถาบันเช่นสถาบันผิวหนังของเราใช้โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลใช้ในการวัดสีผิวเหมือนกันรวมถึงคณะเภสัชศาสตร์เชียงใหม่ก็ใช้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรียกว่าเข้ามาเนี่ยมันจะมีเครื่องวัดสีผิว
อืม ใช่ค่ะเครื่องวัดสีผิวอันนี้เนี่ย
ครับ
ชื่อว่า ดี เอส เอ็ม ทู แล้วก็ผลิตขึ้นที่ประเทศเบลเยียมนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าความเอ่อความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงมากมี error เนี่ยต่ำมากๆนะคะเราลองทดลองวัดหลายๆจุดแล้วนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยมันมันได้รับการรับรองจากหลายๆสถาบันนะคะแล้วก็ผลการทดลองค่ะที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะในหกสัปดาห์ขอแจ้งเลยแล้วกันว่าจากเครื่องมือที่ใช้วัดสีผิวนะคะพบว่าจำนวนจำนวนนะคะร้อยละของผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยมีผิวขาวขึ้นนะคะภายในหนึ่งสัปดาห์นะมีผิวขาวขึ้นภายในในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็
แปลว่าในในเจ็ดวัน product ที่เอาไปทดลองเนี่ยมี
อืม
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ที่ขาวขึ้น
ที่ขาวขึ้นเลย
ใช่ที่ขาวขึ้นเลย
อย่างมีนัยยะสำคัญและมีหลักฐานชัดเจนครับ
ใช่ค่ะอย่างมีนัยสำคัญมากด้วยเพราะว่าเราตั้งค่า ค่าเขาเรียกว่าค่าที่บอกว่าผิวขาวขึ้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลยค่านี้ขึ้นไปถือว่าผิวขาวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างแน่นอน
ครับ ครับ
นะคะอ่าแล้วก็ภายในสี่สัปดาห์ค่ะผิวขาวขึ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อืม
อืม
อันนี้ถือว่าสูงมาก อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดออกมานะคะ
ครับ
ภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่สี่สัปดาห์เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร ค่ากราฟที่ได้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งสัปดาห์มันจะค่อยๆขึ้นค่ะ สองสัปดาห์ก็ยังค่อยๆขึ้นอยู่ สามสัปดาห์เนี่ยจะเริ่มดิ่ง สี่สัปดาห์เนี่ยดิ่งมากเลย เพราะว่า ผิวของเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆสี่สัปดาห์ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ในผลิตภัณฑ์ในในเรื่องของผิวขาวเนี่ยก็จะมีตัวที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วด้วยนะคะ มันก็เลยจะทำให้ผิวขาวขึ้นเนี่ยเห็นผลชัดเจนขึ้นชัดเจนเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวขาวขึ้นที่วัดจากเครื่องมือไปแล้ว ทีนี้มันในเรื่องของความพึงพอใจ ก็คือเราจะทำการประเมินด้วยว่าเราจะให้แบบสอบถามไปว่าคุณมีความพึงพอใจในเรื่องของสีผิวที่กระจ่างใสขึ้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน พบว่านะคะภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผู้เข้าใช้เนี่ยมีความพึงพอใจถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ก็
แล้วก็
ในแง่เนื้องานวิจัยถือว่าเยอะนะครับ
ถือว่าเยอะมากนะคะแล้วก็สูงกว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในสามสัปดาห์ค่ะ สามสัปดาห์เนี่ยขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ และที่สำคัญค่ะ พอจบการทดลองแล้ว พบว่าจำนวนร้อยละของผู้เข้าร่วมการทดลองที่พอใจในสีผิวที่ขาวขึ้นนะคะ มีถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
สูงมาก เรียกว่าสูงมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำผลงานวิจัยเนี่ยมาเผยแพร่พร้อมทั้ง Product เนี่ยในช่วงของอีกเอ่อสัก สองสาม สัปดาห์เนี่ยนะครับเราจะทำเป็น
ใช่ค่ะ
PowerPoint ออกมา
ค่ะ
นำเสนอให้กับทุกๆท่านได้มีโอกาสรับฟังกันด้วยว่ามันเป็น Product อะไรแล้วมันเป็นมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลดีขนาดเนี้ยภายในกลุ่มทดลองกี่กลุ่มอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
เราคงได้มีโอกาสนำมาเปิดเผย
ค่ะ ใช่ แต่ แต่ตอนนี้นะคะ คือในเรื่องของผลการทดลองแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ที่ Giffarine เว็บไซต์แล้ว คือเข้าไปได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท giffarine ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่มันจะมี สี่เหลี่ยมๆแบนเนอร์เนี่ยเขียนว่าผลการทดลองการวิจัยนะคะผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวแล้วก็เข้าไปคลิกค่ะแล้วก็จะเห็นคือผลการทดลองเนี่ยเขาจะเอาลงภายในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปคลิกดูได้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้เราขยายงานได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราคงจะแนะนำว่าท่านจะใช้ประโยชน์จากงานวิจัยนี้ได้อย่างไรในการนำเสนอธุรกิจนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่า
ค่ะ ค่ะ
น่า น่าจะได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้อนวัยนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าหากหลายคนอยากย้อนไปหลายๆปี
ค่ะ
ก็สามารถไปสอบถามทาง Giffarine คลินิกเพิ่มเติมเข้ามาได้ด้วย ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
Giffarine คลินิกก็อาจจะมีเทคโนโลยีและก็เครื่องมือทางการแพทย์ที่ปลอดภัยทันสมัยมาช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของตัวท่านเองเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่การดูแลตัวเองเนี่ยหลายอย่างบางทีเรื่องของทรงผมก็มีส่วนนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถนอมรากผมหรือเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงรากผมหรือช่วยปกป้องเส้นผมในขณะที่เราจะต้องใช้ไดร์เป่าผมทุกวันทุกวันเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
เรื่องของเส้นผมก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราดูดูเด็กขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดท่านมีโอกาสอย่าง
ค่ะ
Grander เองก็ช่วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
Grander ก็ช่วยเรื่องของเส้นผมด้วยเหมือนกัน
<clears throat> จริงๆแล้วในเรื่องของผมผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผมร่วงตามวัยนะคะหรือว่าในเรื่องของผมหงอกก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าอันนึงที่สำคัญมากๆเลยคือเกิดจากอนุมูลอิสระอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่พอเพียงมันก็จะทำให้โอกาสที่ผมหงอกเนี่ยลดลงได้นะคะ
ครับ ครับ อืมแปลว่าแปลว่าบางคนถ้าเกิดทานอะไรที่มี
อืม
antioxidant เอ่อผมขาวหรือผมหงอกเนี่ยมันก็จะจะลดลงแต่ดูปกติในห้องนี้ไม่มีเลยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ นี่ย้อมมาเสร็จเรียบร้อย
ไม่มีเลย น่ะไม่มีเลยเป็นคนที่ที่ถ้าทาน Grander เนี่ยโอกาสต้องบอกว่าโอกาสที่หงอกจะน้อยน้อยลงจากสถิติของของคนที่ที่รับประทานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของผมและก็เรื่องของรากผมด้วยยกตัวอย่างอย่างตัวตัว
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
Nuovo นะ Nuovo เนี่ยหลายๆคนก็จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการใช้ซึ่งจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
Nuovo เนี่ยมีทั้งกล่องสีเขียวแล้วก็มีทั้งกล่องสีแดงด้วยนะครับมันก็แสดงถึงเรื่องของการหยุดร่วงแล้วก็แสดงถึงเรื่องของการเสริมสร้างรากผมใหม่และและโดยเฉพาะ
สีแดงอืม ค่ะ ใช่ค่ะ
Nuovo ตอนนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีเหมือนเป็นขวดแบ่ง
อืม
นะครับให้ให้ทุกท่านได้สะดวกในการที่จะใช้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคนที่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมก็ไม่ควรที่จะละเลยนะครับก็ไม่ควรที่จะละเลย
ค่ะใช่ค่ะ
มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเส้นผมอย่างอื่นอีกไหมครับ
เออเส้นผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเชื่อว่าหลายคนในห้องนี้สระผมแล้วไม่ได้ใช้ครีมนวดผมถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นครีมนวดนวดผมเนี่ยสำคัญยังไง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยลื่นขึ้น พอผมลื่นขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเราเอามือไปสางหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ผมเนี่ยหลุดหลุดร่วงน้อยลงค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ครีมนวดผมเนี่ยบางทีผมอาจจะดูสากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยครีมนวดผมเขายังช่วยอุ้มความชุ่มชื้นให้กับผมด้วย ก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ดูมีสุขภาพดีมากขึ้นค่ะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าลืมใช้ครีมนวดผมหลังหลังจากสระผมด้วยนะคะ
ครับ
อืม
นั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเอาไว้ให้ท่านได้ดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ต้องบอกว่าจริงๆโชคดีว่า
ค่ะ
Giffarine มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ท่านได้ดูแลตัวเองในหลากหลายนะครับ วันนี้เราเอามาเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น
ค่ะ อืม
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงจะมีเรื่องที่จะทำให้ท่านได้ดูแลตัวเองในแง่มุมอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
เทคนิคดีๆครับในการที่จะสร้างความโดดเด่นและแตกต่าง รวมถึงจุดขายของผลิตภัณฑ์นั้น จะทำให้ทีมงานของท่านนั้น สามารถเติบโตขึ้นได้ครับ ถ้านำเรื่องราวเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้ทีมงานของท่านได้เข้าใจเหมือนท่าน คิดเหมือนท่าน และทำเหมือนท่านครับ เรื่องราวของความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับเป็นความสำเร็จบนความสำเร็จ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จต้องสร้างให้ทีมงานนั้นเติบโตครับ ดังนั้นอย่าลืมที่จะนำเรื่องราวไปถ่ายทอดให้กับทีมงานครับกุญแจของความสำเร็จยังมีอีกมากมายครับกับรายการ Key to Success ซึ่งครั้งหน้าต้องมาติดตามชมกันให้ได้นะครับ ว่ารายการของเรานั้นจะมีเรื่องอะไรมานำเสนอท่าน แต่หากว่าท่านพลาดครั้งนี้นะครับไม่เป็นไรครับ ไปเยี่ยมชม Facebook ของเราได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิฟฟารีนแชนแนล หรือไปโหลดคลิปย้อนหลังดูได้นะครับ เว็บไซต์ของ Giffarine ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม ครับ อยากจะเขียนแนะนำรายการหรืออยากจะได้หัวข้อไหนให้มาพูดคุยในรายการของเราครับ เขียนอีเมลมาหาผมนะครับ ที่อีเมล key to success at giffarinechannel dot com ครับกุญแจของความสำเร็จยังมีอีกมากมายเลยครับ เพียงแต่ท่านหยิบขึ้นมาและไขกุญแจของความสำเร็จ ท่านจะได้พบสู่ความสำเร็จครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ